ฉันรักตัวเอง ร่างกายนี้คู่ควรกับความรัก ร่างกายของฉันคือความสุข ร่างกายของฉันคือความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฉันรักตัวเองเหลือเกิน ร่างกายของฉันแข็งแรง หุ่นดี ร่างกายของฉันมีความสมดุลทุกสัดส่วน รูปร่างของฉันสมดุลทุกสัดส่วน ฉันมีรูปร่างที่ดี ฉันมีสัดส่วนที่ดี ฉันพอใจในรูปร่างสัดส่วนของฉัน ฉันชื่นชมยินดีในรูปร่างหน้าตาผิวพรรณของฉัน ฉันชื่นชมยินดีในรูปร่างสรีระสัดส่วนของฉัน ฉันมีระบบย่อยอาหารที่ยอดเยี่ยม ฉันมีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ฉันมีระบบภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากปราศจากความรักจากพระผู้สร้าง ที่สร้างฉันมาให้มีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรง ทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ฉันหุ่นดีเหลือเกิน ฉันหุ่นดีเหลือเกิน ฉันมีความสุขเหลือเกิน ที่เห็นรูปร่างของฉัน ฉันพอใจในรูปร่างของฉัน ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณพลังความรัก จากจักรวาล ขอบคุณร่างกายนี้ ขอบคุณ เซลล์อะตอม ขอบคุณทุกๆโมเลกุลในร่างกายของฉัน ขอบคุณเซลล์อะตอม ยีน ขอบคุณทุกๆโมเลกุลในร่างกายของฉัน ที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้สร้าง กับพระเจ้า ฉันคือหนึ่งเดียว กับพระผู้สร้าง ดังนั้นแล้ว ฉันจึงสามารถสั่งให้ร่างกายของฉัน เป็นร่างกายแห่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ร่างกายที่สวยงาม ร่างกายที่แข็งแรง ร่างกาย ที่มีออร่าสวยงาม ร่างกาย ที่สามารถ มีแสงสว่างในตัวเอง ดึงดูดผู้คน ดึงดูดสิ่งที่ดีงาม ดึงดูดสิ่งที่คู่ควรเข้าสู่ชีวิตของฉัน เพราะฉันคู่ควร